สวัสดีครับ วันนี้ทัวร์ วันนี้มายามรอบอีกแล้ว นี่ บรรยากาศบ้านเขาครับ บรรยากาศท้องนา ท้องนี้เขาเกี่ยวไปแล้ว แล้วฝั่งนี้เขากำลังตั้งท้องนะ นี่ครับ ท้อง อากาศธรรมชาติ ท้องฟ้า อากาศ ดีครับผมเริ่มมีเขา เริ่มมีหนาวแล้ว เดี๋ยวไปเบิ้งว่าเขาใช้รอบไว้ใส่ไว้นะ หนาว หนาวแดดกำลังออกแล้ว อาทิตย์ ลมดีนะ อากาศดีครับ อากาศยามเช้า ไป เดี๋ยวไปเบิ้ง กันว่า ใช้ใบเป็นยังไง
น้ำตรงนี้วัดยับอยู่
ครับผม
ถืออยู่ปลากระได
ยางมาพอ เรียบร้อย ลองดูได้บ่ มาของปุ๋ย จับให้ ได้ใช้ละ อู้มีงูพร้อม
งูเหรอ โอ้
ไหลบ่ไหลหรืองูวะ โอ้ยงูวะเฮ้ย
งู งูเหรอ
เออโอ้โหดูเนี่ยงู งูดิแบบนี้ หัวเรืองออยเลย เขาไปกินปลามั้ง โอ้ปลาเพียบเลยป่ะ เห็นไหมนี่
ไม่ใช่ในเขายอมออกเลยป่ะ
เอาไปน้ำทั้งถุงปุ๋ยทั้งอย่างเลย ไม่รู้ เปิดจุกออกได้ละให้มันไหลออกได้ละป่ามันอยู่ขอนแล้วอ่ะขันโบเอามันนะขันปล่อยมันนะ
เดี๋ยวไม่เดียวเอาไม่เงี้ยอยู่
โอ้หมดอยู่บ่
เนอะ
หมดอยู่ดิ
บ่ว่ากันแล้ว
นี่เดี๋ยวไม่
ลายไหม
จบเลย
ไอ้ก็มองเข้าได้แล้ว
นี่เดี๋ยวมันก็เลย
ไหนลงกันดิ
เปิดเลยเปิดเลย เปิดเลย มันมองเป็นแปลนอ่ะเอา
ไป
ไป ไปแล้ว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 
เร็ว
ออกแล้วคุณปล่อยมันเถอะปล่อยมันเถอะ
เฮ้ย
ปล่อยมันเถอะ ไปแล้ว จบข่าว บ่เห็นเขาโต
โอ้โหนี่
ไปเล่นไป ไปแล้วพูนลงน้ำไปพูนเร็วพูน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  เห็นหมดลงน้ำแล้วนะ โอ้โหปลา
โอ้โหอันนี้คือ ปืนมา อะไรมาโดนอีกเลยเนี่ย
โดนไหม
อะไรนะ
โอ้มาแล้วดวงปลาไหม
โอ้ป้า ไม่ถามอ่ะ
ผู้ป่าอย่างที่มาหลายนะวิ่งเนาะ นี่ครับยามใส่ มา เจองูเมื่อกี้นี่ครับ
โอ้แรงลงมาคุณเหรอ
เต็มอ่ะ ใส่ <laughs> พอยกเบือนมันทางท้ายอยู่แล้วอ่ะ
คุยเยอะอะไรอะ
โอ้ได้ไหลอยู่
แม่ปะ เอา
มา
จุกเนื้อเฉยวะ ฮะ เดี๋ยวจุกเนื้อเฉย
ดูเลย
อ๋อแล้วว้างใส่ได้
จุกเปิดอ่ะ
เออ
เอามึงเอามึงเปิดแล้วมึงโยนทิ้งไปตั้งแต่ทั้งหลังกูเลยมั้ง นี่นะ ปลา เทียบ เห็นมั้นี่ เห็นมั้นี่
เฮ้ยลงแล้ว
เห็นปูคน
มาจุกกู ทางพูดอ่ะ
ปวดเสียงปลา นี่ใส่เสร็จเรียบร้อยแล้ว
มันต้องเป้งออกอีกว่ะ ยังไง
เพียงเลยขนาดใส่แป๊บเดียว
มันมา
ตัวปลาเพียง
เนี่ย
น้ำมีปลา น้ำก็มีเขาก็ เขา โอ้ เหลืองอ้อย เสร็จเรียบร้อยสำหรับทริปนี้ครับผม ยามใส่มาเมื่อกี้นี่ ได้ผัก นี่ปลาได้ชัดเลยนี่ มันนี่เป็นวัน ที่2ครับผม เพราะว่าเมื่อวานนี่ก็ มาถึงเลขก็เลยต้อง กินผักไปก่อนครับผม นี่ปลาไหล แต่บอกว่าเงิน เก็บพริกนะ ตำบักหุ่ง พริกออกกัน พริก ไม่ต้องใส่เงินเลยตั้งหลายบาท ฮะ
ติดกู
ตัง บ่มีแหละ